สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเฮาสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพาพี่น้องมาแซ่บนัวก็ตำ
ขอโทษขออภัย
<laughs> ตำกุ้งสะดุ้งพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อข้างหลังนี่สิเป็นสาป่าบ่อป่าพี่น้องเป็นเขาเอิ้นว่าหยังสาธรรมศาสตร์หนองธรรมศาสตร์พี่น้องจ้า
เป็นน้อง เนาะ มาเด้อคำแรกแหงมาน
นี่มันแรงนี่ไทยนี่
4-5 โมงแลง เวลา
หนึ่งเขาไว้เป็นไงเนาะหัวเขาข่อย ขึ้นไปบ่มองไหม <laughs> ไม่มองหวด
บ่คือเก่าละ
เสียงไก่เสียงนกเสียงไก่นะพี่น้องธรรมศาสตร์ กลับมาจากกรุงเทพบ่ไปนอนบ้านจักเทื่อ หมายถึงว่าเรือนอยู่ในบ้านนะพี่น้องอยู่แต่ทุ่งนา
นอนอยู่แต่ตรง สมกับเฮ็ดเฮือนอยู่ตรงหน้าใช่ไหม <laughs> มักอยู่ทง
บ่มีไผขึ้นไปนอนบ้านจักคน
นอนทงสำบาย อากาศก็เย็น บ่มีเสียงหยัง มีแต่เสียงนก
มีเสียงไก่
<laughs> เสียงนกเสียงไก่
พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระ ฝ้าเลือดฝ้าลมฝ้าแดด รักษาบ่หายใส่ครีมแพงปานใดก็บ่หายพี่น้องทักมาเด้อค่ะเด้อ แล้วสิถิ่มลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปไว้ให้พี่น้องคลิกเข้าไปเลยที่ลิงก์ บ่ซื้อบ่เป็นหยังสอบถามกันได้ รีวิวหลายแรงพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เป็นฝ้าเพิ่นใช้แล้วเพิ่นเซานะอายุ74 75ปีใช้แล้วก็ยังหาย
บ่ซื้อบ่เป็นหยังพี่น้องทักมาสอบถามกันได้
อยากให้ลองเบิ่งสักชุดหนึ่ง ผู้เพิ่นเป็นมา โดน หาหมอ คลินิกใด ว่าแพงส่ำใดก็บ่เซาพี่น้องพอมาเจอชุดนี้ก็ เซาก็หลายคนเติบนะ เห็นเพิ่นรีวิวให้นั่นนะ ก็ดีใจผู้เพิ่น หายเป็นฝ้าอยู่เดะ
ผู้ใส่ถึกเนาะ <laughs> ล้างเห็นไหม ลมเย็นไวๆพี่น้องไง นี่มือแรง ร่างกายต้องปะทะปลาแดก ขาดบ่ได้
แม่นบ่
บ่มีมื้อใดว่า เป็นแกงก็ยังต้องใส่เลย
หือ อืมเราเกิดมากับปลาแดกเนาะ
คือบ่มีแรง เราบ่ได้กิน จวดคักพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
หนาวบ่
อ๋อ
<laughs>
เสียงลงวือๆ <laughs> อาบน้ำได้บ่น้อ น้ำบาดาล
ผู้ใดกำลังสิกลับมาบ้านปีใหม่ฟ้าวมาเด้อ มาสัมผัสอากาศหนาวบ้านเฮา <laughs> ทางนี้นอนเถียงนาเนี่ยโอ้เย็น เย็นสบายพี่น้อง
แซ่บบักแตง
กินบ่ปากเลยเด้อทางนี้ <laughs>
ทั้งเผ็ดทั้งนัว อืมมีผักบุ้งอยู่นี่
เราลง กำลังพอดีกิน ครับ
ได้แล้ว
อยู่ใกล้หนองยามคืนก็ ฟังเสียงปลา ปลาดิ้นยามคืนนะ
ปลาบ้อน
เออปลาบ่อน <laughs> แล้วตอนนี้ก็ได้
อืม มันสิซ้อนนำเด้ อยู่บ้านนี่อุดมสมบูรณ์ เบิ่งจากหน้ารถ บานออกบานออก
บัวเมาบ่ <laughs>
<laughs>
พี่น้องหลายคนก็ทักเด้
ทักได้ก็ทักตั่วเนาะ คนกินแซ่บเนาะ <laughs> อืมแบ่งให้ ส่ำนั้นเด้อ ย้านแย่ง
ให้หน่อยแล้ว
ผักสดๆจากสวน
เก็บใหม่ๆ มันก็กรอบพี่น้อง กรอบหวานบ่เหี่ยวเนาะ เดี๋ยวมาล้างกินเลย แต่ที่ทอดมาใหม่ๆล้างน้ำกินเลยก็ <laughs> มีบดดิ
สกปรก
<laughs> ยามพี่น้องบ่เชื่อนะ โลกเลย
เพื่อนคือว่าเฮ็ดเพื่อหยัง
<laughs>
เอาไป
มา กินเอาผักบุ้งนะ
ตัวหมักพริก
กินเอาตอนมะพริก <laughs> แซ่บเนาะพี่น้อง แย่งกันกินกินแซ่บกินนัวเลย <laughs> กินมือไปน้ำเลย มาไก่เลย ซีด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 อะไรแบบ
แซ่บ
เบิดบ่พี่น้องเอ้ย ยังก็สิบ่คือเก่าตัวเนาะปานนี้ล่ะ
ตอบบอกพี่อี
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากิน ตำแตงกุ้งสะดุ้งเอ้ยตอนเฮากินเฮาบ่ได้บอกลูกเอ้ยเฮาบ่ได้บอก พี่น้องนะ
บอกเลยครับ
แม่นบ่หลง <laughs> ตำแตงกุ้งสะดุ้งเผ็ดๆแซ่บๆบรรยากาศ ข้างหนอง หม่องเถียงนาน้อย
แมงจีนอน
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง การกินอาจบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เหียงโลก
<laughs> เรียนมาอ่อน
แมงจีนูนกินไม่ได้